มะพร้าวล้วนค่ะ
มะพร้าวล้วนไม่สีนี้อะแม่
อ่ามะพร้าวอ่อนใบไอใบเตยกล้วยหอมค่ะ
ใบเตยกล้วยหอม อ๋อนี่สีใบเตยใช่ไหม
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะ เราจะเอามะพร้าวผสมลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีมะพร้าวโรยหน้าอีกหนาๆเลยค่ะ
โอ้มะพร้าวลุยหน้าหนาๆเลย
ใช่
นะ
ถ้าถ้าถ้าอันกลางเนี่ยตัวนี้จะเป็นรวมเจ็ดอย่างเลย
อื้อหือ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้หน้าเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะรวมค่ะ
อ๋อ หน้าเดียวกันกับเมื่อกี้
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าไม่ทไม่ทานอะไรก็จะสั่งต่างหาก
นี่เลย
สแกนเนาะ
อันนี้
อันนี้ก็คืออัน
อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนเผือกค่ะ ลูกค้าสั่งออเดอร์
มะพร้าวอ่อนเผือก โอ้โห มันมีกี่อย่างกัน นี่ คือคือระวางไว้ยังไง ตะแกรงโล่งโจ้ง
ไม่ทันค่ะไม่
มันม่วงฟักทองกรุ่นอยู่ในลำคอคำแรกนะครับ หอมกล้วย เจด้วยเหรอครับ
ครับผม
เป็นเจด้วยนะครับลูกค้าร้านนี้นะครับ
เป็นแป้งข้าวเหนียวดำ
กล้วยหอมนี่ลอยใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเจลแอลกอฮอล์พกติดตัวนะครับ
ครับอีกหน่อยพี่อีกหน่อยอีกหน่อยจะได้กรอบ
อันนี้ไส้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรวมค่ะธัญพืชรวม
รวมมีแล้วมันมีมะพร้าว
อ่า มีมะพร้าว มีข้าวโพด มีมันม่วง มีฟักทอง มีมีมันส้ม แล้วก็เผือกกล้วยหอมอยู่ในแป้งอยู่แล้วค่ะ
อันนี้มันคืออะไรนะ
อ่า บ้าบิ่นวาฟเฟิลบ้าบิ่นธัญพืช
อันนี้คือบ้าบิน
ค่ะ
บ้าบิน
ใช่ค่ะ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> บ้าบินแบบนี้แล้วเหรอนะทุกวันนี้
ค่ะ
โอ้โห เขาเรียกอะไร บ้าบิ่นวาฟเฟิลเหรอ
บ้าบิ่นวาฟเฟิลก็คือเราเอาเตาวาฟเฟิลมาดัดแปลงทำเป็นเตาบ้าบิ่นแทน
โอ้โห
ใกล้แล้วค่ะ
ทุกวันนี้ไปถึงไหนแล้วโลก <laughs> สุดยอดเลยนะสุดยอดเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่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 
เหนียวเหนียวนุ่มเครื่องเต็ม
เครื่องเต็มเครื่องแน่นเลยค่ะ
โอ้ย ลูกค้า present ให้เลย <laughs> เครื่องเต็มนะครับ ทุกคนนี่ มัน โอ้ย
แน่นมากจนแบบว่า
นิ่มหนืดๆนะ โอ้โหย
ค่ะ แต่เขาสุกแล้วรับประกันว่าสุกชัวร์
สุกชัวร์
ค่ะ ถ้าเราใส่ไส้เยอะอะเขาจะไอ้นี่มาก
โอเค
นี่เลยนี่เลยนี่เลยมาดูกันเลยนี่ โอ้โห
เราจะพืชล้นล้น
สุกสุกย้อยกันมาเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนนี่ ขายดี
อย่าลืมมาดูเด้อ
ขายดีตามไม่ค้าไม่ทัน อันนี้ขึ้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้มะพร้าวล้วนค่ะ
มะพร้าวล้วนไม่สีนี้อะแม่
อ่ามะพร้าวอ่อนใบไอใบเตยกล้วยหอมค่ะ
ใบเตยกล้วยหอม อ๋อนี่สีใบเตยใช่ไหม
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะ เราจะเอามะพร้าวผสมลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีมะพร้าวโรยหน้าอีกหนาๆเลยค่ะ
โอ้มะพร้าวลุยหน้าหนาๆเลย
ใช่
นะ
ถ้าถ้าถ้าอันกลางเนี่ยตอนนี้จะเป็นรวมเจ็ดอย่างเลย
อื้อหือ
ขอโทษนะคะ
โอ้นี่ ทีแรกคิดว่าแค่นี้
ไม่ค่ะไม่ไม่
หยิบมะพร้าวตรงนี้ มาโบ๊ะตรงนี้
ใช่ค่ะผสมแล้วเราคนผสมด้วยค่ะ
เพิ่มเพิ่ม
แล้วก็เอามาใส่เพิ่ม
อ๋อ นี่
ธัญพืชล้นๆฮะธัญพืชล้นๆแน่นๆ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้หน้าเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ รวมค่ะ
อ๋อ หน้าเดียวกันกับเมื่อกี้
เปิดขึ้นก่อนนะครับพี่ยังร้อนอยู่
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าไม่ทไม่ทานอะไรก็จะสั่งต่างหาก
บาทครับ
นี่เลย
สแกนเนาะ
ได้ครับผมสแกนจ่ายหรือว่าคนละครึ่งฮะ
โอ้โหไม่ทัน อันนี้ก็คืออัน
อันนี้ อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนเผือกค่ะ ลูกค้าสั่งออเดอร์
มะพร้าวอ่อนเผือก โอ้โหมันมีกี่อย่างกัน
อ่ามาแล้วมาแล้ว
นี่ คือคือระวางไว้ยังไง ตะแกรงโล่งโจ้ง
ไม่ทันค่ะไม่ทัน
อ๋อไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยนี่
อ่า อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวดำผสมกล้วยหอมค่ะ แล้วก็ธัญพืช
มันมีกล้วยหอมทุกอันนะเนาะ
มีค่ะ
อันนี้เป็นเป็นรถเอ่อเป็นอะไร
โอ้
เอ่อพี่เขาสั่งมะพร้าวเผือก
โอ้
ครับผมมะพร้าวเผือก
อ่าเดี๋ยวงวดหน้าก่อนงวดนี้กินไม่
ตัวนี้เป็นใบเตยมะพร้าวเผือกนะครับ
เมื่อก่อนเรายอดขายจะประมาณร้อยชิ้น แต่ตอนนี้เข้าไปสามร้อยแล้วค่ะ
เมื่อก่อนร้อยชิ้น
ตอนนี้สามร้อยต่อวัน
ตอนนี้สามร้อย
อย่างหรือใส่ไม่ครบหกอย่างก็ได้นะครับ
มีดีตรงไหนครับเนี่ยสามร้อยนะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นแป้งข้าวเหนียวดำกับแป้งใบเตยแต่เราพัฒนามาคือ
ครับ
พยายามหาธัญพืชให้มันได้เยอะๆ ได้ความหอมอะค่ะ ก็เลย
อ๋อ
อ่า เริ่มต้นก็เลยเอากล้วยหอมมาผสมกับลูกเกด
เอากล้วยหอมก่อน ลูกเกด
ลูกค้าก็ตอบรับดี แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราใส่ลงไปเป็นชิ้นอะอ่า เตาจะไหม้ค่ะ ก็เลยใช้วิธีเอากล้วยไปตี ไปไปปั่นแล้วก็มาผสม
ทุกอันเนี่ยนี่จะมีกล้วยหมด
ใช่ค่ะ
นี่มีหน้าแล้วมันจะได้หอมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะ
ครับผม เดี๋ยวสั่งกันได้ค้าเลยครับผม
นี่อันนี้สีสีบ้าบิน
อันนี้แป้งข้าวเหนียวดำใช่ค่ะสีต้นตำรับค่ะ
สีบ้าบินเลยใช่ไหมอันนี้ สีต้นตำรับ
แล้วก็ผสมอ่ามะพร้าวลงไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็โรยหน้าอัดลงไปอีก
กลาง
มะพร้าวก่อนนะคะ ค่ะกำลังจะอยู่ในเตาแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ
ลูกค้ามากดดันแล้วไหมคะ
ค่ะ
เครียดไหม
ก็บางทีก็เครียดทำให้ลูกค้าไม่ทัน
ทำให้ลูกค้าไม่ทันเครียดเลยนะ อันนี้สามใช่ไหม
ค่ะ
เอามาเพิ่มอีก
ถือว่าไม่เครียด
อ่าทุกทีจะมีห้าเตาค่ะ
เอาเอาทุกทีมีห้าเตา
แต่พอดีใช่
วันนี้คาดไม่ถึงใช่ไหม
ถ้าไม่ถึง
เดี๋ยวมันเป็นน้ำ
ลูกค้าไปไปยังกับงานอะไรสักอย่างเลยเนี่ย อืม
ครับได้รวมแล้วครับผม เดี๋ยวต้องรอต่อจากนี้นะครับผม
นี่ ตอนนี้นะ ข้างหน้าไหมคะ
ครับผม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า มีมะพร้าวข้าวโพด มันส้ม อ่าฟักทอง มันม่วง แล้วก็เผือกกล้วยหอม กล้วยหอมนี่จะเป็นหลัก
ทุกวันจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนเดี๋ยวอีกสักประมาณอ่าอาทิตย์หนึ่งเราจะมีแป้งผสมมันม่วงกับฟักทอง
มีเพิ่มอีก
ใช่ค่ะ
แค่นี้แม่ค้าก็ไม่ไหวแล้วอะ
ก็พยายามทำให้แบบให้โดดเด่นให้แตกต่างไปเยอะๆ
อ๋อนะ
ถ้าแป้งสองสีมันก็ใจไม่ไป
แสดงว่าลูกค้าแนะนำมา เราทำตามใจลูกค้าตลอด
อ่า
เดี๋ยวผมว่าอีกหน่อยนะยี่สิบอย่าง
ไม่อะค่ะพอดีแม่เอ่อต้องแบบว่าถ้าแป้งสองสีอย่างเงี้ย
อ่า
ผมมันเริ่มไม่เด้งแล้ว
เศรษฐกิจยุคเนี้ย เวลาที่อะไรออกมาใหม่อ่ะ คนก็จะทำตาม
อ่
ใช้เยอะมันเริ่มไม่เด้ง
แม่พยายามคิดแบบโดดหนี
า หนีเราต้องเราต้องหนีตลอดใช่ไหม
โดดโดดหนี
แหมรายการรายการรายการ
ใช่ค่ะพยายามคือโดดหนี
รายการนี่ทุกทุกคนการที่ผมชวนแม่ค้าคุยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะหน้าร้านไม่มีอะไรให้ผมถ่ายเลย <laughs> ไม่มีอะไรถ่ายเลย นี่เพราะ
แม่มีมะพร้าวล้วนขายบ้างป่ะโอเคโอเคได้มะพร้าวล้วนอันนี้รวมเนาะ
มีสามเตาเลย
อันนี้งานสบายเลย <laughs> งานสบายเลยนี่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะต้องลดค่าแรงลงเลยครับนะครับกราบสวัสดีครับผม ppfoodstory นะครับ วันนี้มาที่นี่เลย ตลาดนัด 700 ไร่นะ ที่ไหนครับ 700 ไร่ <laughs> เดาสิท่า 700 ไร่คือสัตหีบใช่ไหมพ่อพ่อค้า
สัตหีบครับผม
สัตหีบชลบุรีนะ เรียกว่าจะไปถึงอะไรนะ อู่ตะเภาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ตลาด 700 ไร่โอ้โหผมนึกว่ามาสนามบินอู่ตะเภาอุ้ยมันใหญ่โตมโหฬารมากเลย แต่ร้านเนี้ยไม่ได้ใหญ่นะครับ ร้านเล็กๆ แต่บอกให้เลยว่าโอ้โหขายไม่หยุดไม่หยุดเลยนี่บ้าบิ่นวาฟเฟิลนะ ทุกคนนะก็เคยเห็นกันมาเยอะแล้วใช่ไหมบ้าบิ่นวาฟเฟิลแต่บ้าบิ่นวาฟเฟิลร้านนี้ไม่เหมือนชาวบ้านนะโอ้สารพัดไส้มากมายเลยสารพัดแป้งสารพัดอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกให้เลยว่าร้านเนี้ยเขามีสโลแกนว่าร้านไหนทำร้านนี้ต้องกระโดดแซงหน้านะครับ ร้านอื่นทำแบบนี้ร้านนี้ต้องทำเพิ่มเติมเพิ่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 มจนนี้ <laughs> เป็นสิบกว่าหน้าสิบกว่าไส้แล้ว ทุกคน เร็วๆนี้จะมีไส้พิเศษคอยติดตามกันร้านนี้แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับโอ้โหตลาดอะไรมันโหร้านขนาดนี้ เอางี้เรื่องตลาดไว้ก่อน มาดูร้านนี้กันก่อนดีกว่าว่า มันอลังแค่ไหนนะครับ แล้วว่าความน่าสนใจมันสุดติ่งกระดิ่งแมวแค่ไหนนะครับ ppfoodstory ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับผม
อ่าโอเคมะพร้าวล้วน
อันนี้มะพร้าวอ่อนใบเตยค่ะ
อ่าได้แล้วเจ้านี้ลูกค้ายืนรออย่างเดียวเลย
โอ้ยเปิดโบ๊ะมานี่ สีสีวันเกิดผมเลย นี่
น่าทานนะพี่นะ
เป็นเลิกษ์ดีแล้วสีเขียววันเกิดผมเลย เปิดมาเตาแรกนะครับทุกคน
ร้อนมาก
นี่
ร้อนมากครับร้อนมาก
ร้อนมากเลยใช่ไหม
ครับผม ลูกค้าจะถามอยู่ว่าทำไมไม่ยอมตัดให้
อ่า
ขออนุญาตรับลม
รับลม
พัดลมพัดลมที่เปิดไว้เนี่ยไม่ใช่ให้พ่อค้ากับลูกค้านะให้แป้ง
แป้งไม่ได้จ่ายค่าไฟแต่เราจ่าย <laughs> นี่
มันถึงจะเซตเป็นตัวได้ครับถ้าถ้า
อันนี้จะเป็นข้าวโพด
อ๋อ
โดนลมเย็นๆปุ๊บมันก็จะเซตเป็นตัวได้ไวขึ้น
มะพร้าวอ่อน
ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อสี่ชิ้นห้าสิบบาท
สี่ชิ้นห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นละสิบสองบาท
เอาชิ้นละสิบสองบาท
ชิ้นสองบาทห้าสิบตังค์
อย่างนี้มีสิบสองบาทห้าสิบตังค์ก็มาซื้อได้ใช่ไหม สี่ชิ้นคือว่าอย่างนี้ใช่ไหมสี่ชิ้น
ใช่ครับผม
นะไม่ใช่สี่แผ่นสี่ชิ้นนะไม่ใช่นะ
ใช่ ครับผม
คือกล่องเนี่ย ตัดมาแล้วมันจะได้ซอยสี่ชิ้นก็คือห้าสิบบาท
ใช่ ครับผม
ถ้าใครมีสิบสองบาทห้าสิบก็
มาขอมาขอชิมได้
เมื่อก่อนชิมได้ <laughs> นี่นะ อืมก็เรียกว่าแม่ค้าง่าย ๆเลย เตาละห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ่า โอ้โห เตาละห้าสิบบาท
เตาค่ะ
อ่า
เตาขนาดกว้างสิบแปดนิ้วค่ะ
แม่ในนั้นมีรวมไหมแม่มีใช่ป่ะ
ใหญ่สุดยัง
ยังไม่ใหญ่พอค่ะ
รวมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
ยังไม่ใหญ่พอ อ่า มีการแยบๆแล้วจะมีใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีแป้งแป้งอีกสองสีค่ะคือ
แป้งสองสีเตาใหญ่กว่านี้
แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
มันมันคืออะไรทำไมใส่โบ๊ะขนาดเนี้ย
ก็ทุกหน้ารวมค่ะ
อ้าว แล้วอย่างนี้มันก็ใช้ปริมาณเยอะกว่าดิ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ขายขายค่ากัน
ขายค้ากัน
ขายค้ากันค่ะ
ขายค่ากันครับ
ก็มะพร้าวก็จะแพงกว่า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นมะพร้าวข้าวโพด
มะพร้าวข้าวโพดนะ
ค่ะอันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนข้าวโพด
ว่าบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนกันไหมครับดูกันก่อนได้เลยครับพี่ว่าบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนกันไหม
อันไหนปริมาณขายได้เยอะกว่าครับเนี่ย
อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะหน้ารวมค่ะ
น่ารวมเมื่อกี้ไหม
ใช่ใช่ค่ะรวมมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวอ่อนจะขายดี
ก็เพราะว่านี่ไง มันเยอะไง
อ่า
อ่าลูกค้ารู้แล้วนะแม่ค้าฉลาดแค่ไหนไม่ทันลูกค้าหรอก
ค่ะ
ใช่ไหมเออแต่เราตามใจลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นะกำไรไม่ต้องเยอะมาก ขายความสุขแล้วก็ปริมาณเยอะๆได้เห็นหน้าลูกค้าเยอะๆหลากหลาย
ใช่ค่ะ ใช่
มีความสุขก็เยอะ ใช่ไหมครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องมีเติมอีกไหมเนี่ย
เติมค่ะ ต้องเติมเรื่อยๆ
เติมเรื่อยๆนะฮะ
อย่างมะพร้าวนี่ก็จะใช้วันหนึ่งประมาณแปดกิโล
แปดกิโล
มะพร้าวมะพร้าวอ่อนนะฮะ
อ่ะลืมเลย ขายวันไหนวันไหนถึงเวลาไหนยังไงบ้างครับ
อ่า วันพฤหัสกับเสาร์ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยไร่ตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอะค่ะ
ครับ สองทุ่มครึ่งสามทุ่มแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็วันอังคารกับศุกร์จะอยู่ตลาดนัดอ่าโรงพยาบาลสิริกิติ์ตั้งแต่หกโมงเช้า
โรงพยาบาลศิริกิติ์อยู่โซนไหนครับอ้าว
อ่
บ้าบิ่นธัญพืชมะ
บอก
า
พร้าวอ่อนไหมครับ
ทางไปสนามบินอู่ตะเภาอะค่ะ
กล่องละห้าสิบบาทครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ร้อนเลยนะครับ
ก็เลยตลาดนี้เป็นนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกิโลสิบค่ะ กิโลสิบ
กิโลสิบหรือว่ามีเบอร์โทรอะไรบอกไหมเผื่อเขาไปไม่ถูก
มีค่ะ มีหน้าร้านศูนย์เก้าสองสามสี่ห้าห้าห้าสามแปด
อ่า ไม่ใช่หน้าร้านหรอกนี่เลยแม่ค้าบอกอยู่นะ
อ่าจะลงจะลงจะลงเพจเอาไว้ค่ะ
อ๋อลงเพจเพจอะไรครับผม
อ่าเพจพ่อเพจอะไรนะบ้าบิน
ชื่อนี้เลยชื่อชื่อบ้าบิ่นวาฟเฟิลเลยครับผมมะพร้าวอ่อนอ่าธัญพืช
บ้าบิน
บ้าบินบ้าบิ่นวาฟเฟิลมะพร้าวอ่อนธัญพืช
ธัญพืชครับผม
ชื่อยาวหน่อยนะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไร ถ้าความอร่อยยาวแค่ไหนเราก็จำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่จะมีสัญลักษณ์คำว่าบ้านสวน
อ๋อ บ้านสวนนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายหน้าร้านเนี่ยนำไปฝากทุกคนเลยนะ
ได้ค่ะพี่
โลโก้แบบนี้ใช่เลยนะ
ได้ค่ะ
ร้านเดียวในในโลกเลยนะครับเนี่ย
หน้ารวมเราก็จะผสมไส้ลงไปในแป้ง แล้วก็จะโละราดหน้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย
รวมค่ะรวม
อันนี้รวม
ใช่ แล้วเราก็จะเอ่อโรยหน้าลงไปอีกทีอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
เผือกต่ออีก
ใช่ค่ะ
พอยังพอยัง
ฟักทองต่อยังค่ะยัง
ยังอีก หมดแล้ว
ยังค่ะ
ยังอีก <laughs> อ่า แค่นี้ปิดฝา
ยังค่ะพี่
อ่ายังอีกอ่าข้าวโพด โอเคครับทุกท่านนี่ขนาดนี้เลยกันนะครับอ่ายังอีกเหรอ
ต่อด้วยมะพร้าวอ่อน
โอ้ยต่อด้วยมะพร้าวอ่อนนี่ ปิดฝาลงไหม
ลงค่ะ เดี๋ยวเขาจะสุกเองเขาสุกเขาค่อยๆลงไปเราก็ขยับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้เราก็ประมาณว่า ให้มันให้ตัวก่อน
ใช่ค่ะให้ตัว
สักพักแล้วมันจะ แฟบๆลงแล้วก็ โอ้โหนี่ทุกคนทุกคน ทุกคน
เดี๋ยวเราก็ต้องเขาจะแน่นเราก็ต้องค่อยๆนี่ค่ะ
มัน
เดี๋ยวเขาก็จะลง
โอ้ยมันทะลักอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อือหือ
บ้าบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนกันไหม
จะเป็นชื่อบ้าบิ่นไส้ทะลักก็ได้ค่ะ
ตกลงเอาชื่ออะไรแน่แม่
มันทะลักไว้ตอนเนี้ย
มันทะลัก
ไส้เขาเยอะ ถ้ายิ่งไส้เยอะยิ่งจะอร่อยค่ะเขาจะมาเขาจะ
ห้าสิบ ห้า
ใช่เขาจะมัน
ห้าสิบบาทเหลืออะไรฮะ
ก็มันก็จะสูถั่วกันไปอะค่ะพี่
เหรอ
ยุคนี้เอากำไรไม่ต้องเยอะพี่
อ๋อ
เอาแค่ความสุข
เอาแค่ความสุขนะ
อันนี้ก็มะพร้าวข้าวโพดค่ะพี่
อืม
ใกล้สุกแล้วค่ะคุณลูกค้ารอแป๊บคุณลูกค้าเอาหน้ากรอบๆนิดนึงนะคะ
เราไม่มีปัญหาแล้วเราขายของหอมด้วยค่ะอันนี้น่าทานมากมะพร้าวข้าวโพดอันนี้ก็ลูกค้าลูกค้าชอบเยอะมะพร้าวข้าวโพดเนี่ยขายดีจริงๆนะส่วนใหญ่ลูกค้าจะทำเนี่ย ประมาณประมาณสามหน้าเนี่ยพี่มะพร้าวข้าวโพดมะพร้าวล้วนแล้วก็รวมเจ็ดอย่าง ที่ลูกค้าสั่งมากที่สุด
เขาก็จะเริ่มยุบตัว เป็นแผ่นเดียวกัน
มะบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนนะครับวันนี้เป็นมะพร้าวข้าวโพดนะครับผมมีใครสนใจไหมครับร้อนๆเลยครับร้อนๆเลย บ้าบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนกันไหมครับ เฮ้ยแม่ลูกค้านี้ต้องพิเศษหน่อยนะแม่รอนาน
รอนานค่ะ อันใหญ่
อันนี้ต้องอร่อยพิเศษบ้าบิ่นธัญพืชมะพร้าวอ่อนไหมครับ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกันไหมครับว่างหนึ่งกล่องครับผม รับไหมครับเออกล่องละห้าสิบบาทครับผม
ของลูกค้าหน้าร้านค่ะเสื้อขาว
ครับผมอย่างนั้นต้องรอนานนะครับ ผมรับไหมครับ
โอ้โหลูกค้าทุกคน
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
เออมะอันนี้มะพร้าวข้าวโพดครับผม
ลูกค้า หน้าร้านเป็นสิบแต่ออกมาได้ทีละชิ้น
ครับผม รับไหมครับผม ครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องรอนานนะครับ
เขียวแบบนั้นอะไรคะพี่
รวมค่ะ รวม
จะทำหน้ารวมมะพร้าวข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวล้วนสามอย่างครับผม
เอาหน้ารวมอันหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
กดไว้ก่อนนะครับผมยังร้อนอยู่เดี๋ยวสั่งเอาสีเขียวโทษนะครับ
ได้จ้า
อ๋อนี่มะพร้าวอย่างเดียว
มะพร้าวล้วนจ้ะ อยู่ในเตาแล้ว
น่ากินมาก
ค่ะมีว่างค่ะ รอสุกว่างค่ะ รวมนะคะ
ครับเดี๋ยวรอตามคิวได้เลยครับ
ค่ะ
ถ้าสุกเข้ามาก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนเลยครับผมครับได้แล้วครับรถแม่เกี่ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหมแม่
เหลือดำยังอยู่
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลย แล้วก็รวยเหมือนพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้ แล้วก็รวยเหมือนลูกค้าที่ยืนอยู่หน้าร้านเต็มเต็มเลยนะครับ ทุกท่านนะครับคลิปหน้านะครับมีร้านดีๆ แบบนี้ที่ไหนอีกนะ ppfoodstory นะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ ร้านนี้ร้านเด็ดไม่ควรพลาดอีกหนึ่งร้านเลยนะครับ ที่นี่ตลาด 700 ไร่นะครับสัตหีบนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมนะครับ ผมสวัสดีครับ งามมากเฮ้ยแม่ค้าผมผมมาจับดู
ค่ะ
หนืดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แม่ค้าตักตักวันละกี่ชิ้นครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าถังหนึ่งจะได้ห้าสิบชิ้น
ผมผมอันเดียวนี่ผมยกขึ้นมาเนี่ย โอ้โหเมื่อยอ่ะ <laughs> ทุกคน เอาเรื่องนะแม่ค้าเนาะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง